วันนี้พามาที่ตลาดโต้รุ่งหรือตลาดค่ำหรือสตรีทฟู้ด ที่ในตลาดสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ดูอาหารการกินเยอะนะคะ เนี่ย แต่ว่าถนนตรงนี้เขาก็ยังให้คนเดินผ่าน แล้วก็มีขับรถยนต์ผ่านได้ด้วยมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ จากด้านโน้นเดินมาเรื่อยๆร้านอาหารก็เยอะนะคะตามข้างทาง บางร้านก็มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งแต่บางร้านก็ไม่มี มีทั้งของหวานของคาวน้ำดื่มน้ำปั่นอะไรต่างๆสารพัดค่ะ ไอศครีมก็มีนะคะในช่วงค่ำๆแดดร่มลมตก มานั่งหาอะไรรับประทานหรือมาหาอะไรดื่มแถวนี้ ก็มีให้เลือกได้เยอะนะคะ อย่างเช่นร้านนี้ เขาขายน้ำผลไม้นะคะ เยอะเลยค่ะดูเมนูเขา มีส้มมะนาวสตรอเบอรี่แตงโมสับปะรดโอ้ยเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นอาหารรถเข็นนะคะ เราเนี้ย ดู เห็นไหมคะ รถยนต์ก็ผ่านไปมาได้ ร้านนี้ขนมปังสังขยาชุดละสามสิบบาท เนี่ยค่ะ อันเนี้ย เป็นเครื่องดื่ม น้ำผลไม้ก็มีน้ำหวานต่างๆก็มี แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านขนมหวาน ชื่อร้านต้นคูณค่ะ แต่เขาอยู่กลางตลาดเลยนะคะเดินมาตามถนนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยพวกเราชอบมากค่ะร้านนี้ มาหลายครั้งละนะคะเนี่ย ชื่อร้าน ดู รายการขนมหวานของเขา เยอะเลยนะคะมีให้เลือกเยอะจริงๆเลือกไม่หวาดไม่ไหวเนี่ยบอกเฉาก๊วยน้ำตาลแดงเฉาก๊วยนมสดข้าวเหนียวเผือกแปะก๊วยทับทิมกรอบนมสดอู้เยอะเลยค่ะ อยากเลือกเอา อยากทานอะไร ถ้าเป็นรวมมิตรก็คือเลือกได้สามอย่างนะคะเนี่ยมีทั้งแบบที่ ทำเป็น น้ำแดงน้ำแข็งใส กะทิก็มีนะคะ ดูฝั่งนี้ ดู
สุกไหมคะ
อันนี้บัวลอย บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก เห็นไหมคะ บัวลอยบัวลอยไข่หวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมดูค่ะ
บัวลอยไข่หวานบัวลอยไข่
บัวลอย
ค่ะ
บัวลอยไข่หวาน
ได้ค่ะ
สั่งได้นะคะอยากได้ไข่สุกหรือไข่ สุกปานกลางอะไรอย่างเงี้ย สั่งได้ ดู โอ้เยอะ น่าทานทุกอย่างเลย เมื่อสักครู่เราทานอะไรเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เราเลือก ทับทิมกรอบ ผสมกับรากบัว แล้วก็เผือกนะคะ เนี่ย ฝั่งนี้ลอดช่องแตงไทย โอ้เยอะจริงๆแล้วก็อร่อยทุกอย่างนะคะถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะมาเที่ยวสัตหีบแวะมาเลยตลาดกลางคืนหรือตลาดค่ำหรือตลาดโต้รุ่งสัตหีบ อยู่ถนนนี่ค่ะอยู่กลางอำเภอเลยกลางตลาดเลยนะคะ เดินเข้ามาตรงกลางกลางตลาดเนี่ย จะเจอร้านขนมหวานร้านนี้นะคะต้นคูณ บัวลอยขนมหวาน เนี่ยค่ะ เลือกรับประทานได้ขนมหวานเหล่านี้นะคะ ที่ตลาดโต้รุ่งสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ